แก่นแก้ว EP ที่ 25 เรื่องย่อ แนตตี้โกรธที่พุดซ้อนกลั่นแกล้ง เธอจึงหลอกพุดซ้อนไปปล่อยกลางป่า แต่ระหว่างทางกลับ แนตตี้ดันเดินหลงป่าไปเอง ด้านลูกแก้วและครอบครัวพอรู้ว่าพุดซ้อนหายตัวไป ก็รีบตามหาด้วยความเป็นห่วง และสามารถช่วยพุดซ้อนกลับมาได้อย่างปลอดภัย ส่วนแนตตี้หลังจากที่วินิตช่วยออกจากป่ามาได้ก็มีอาการไข้ขึ้นสูง วินิตกับสมรจึงพาแนตตี้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลทันที และเมื่อปิ่นมณีรู้เรื่องก็รีบมาเยี่ยมดูอาการแนตตี้ พร้อมทั้งต่อว่าสมรอย่างหนักที่ปล่อยปละละเลยให้หลานสาวสุดที่รักเจ็บป่วย ฟากลูกแก้วก็จัดเตรียมงานฉลองวันเกิดให้กับแม่มณีด้วยความตั้งใจ แต่ก็ถูกปิ่นมณีกลั่นแกล้งอีก ลูกแก้วจึงพยายามแก้ปัญหาและหาทางเอาตัวรอดให้ได้ แถมปิ่นมณียังพยายามจะยั่วโมโหสมรเรื่องวินิตให้แตกกลางงานอีกด้วย ติดตามชมความสนุกในละครแก่นแก้วได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 3 อย่าลืมกด 33
ฟังเรื่องย่อละครก่อนใครได้ที่ช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน